ก็ทำมาตั้งแต่เด็กๆนะก็ช่วยในครัวที่บ้านมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะจนจน จนมารู้ว่าอืมเรา เรารู้สึกเรา เราเป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็คิดว่า เราน่าจะทำได้ดีที่สุดที่รู้ตัวเหรอว่าที่ ที่รู้ตัวก็ต้องเป็นวันที่เราเลือกแล้วล่ะนะครับก็ต้องบอกตรงว่า ทำมา ตอนอายุสิบแปด สิบแปดย่างสิบเก้าเนี่ยวันนั้นจะรู้ว่าเอ๊ะเรารู้ตัวว่าเราหลง หลงรักเข้าไปแล้ว คือทั้งชีวิตทั้งดูสายเลือดทั้งลมหายใจเนี่ยเราได้กลิ่นของอาหารไปหมดแล้ว กุ้งผ้านี่เลยครับทำอาหารและขายที่ร้านของคุณทวดเนี่ยเป็นจานแรกเลยแล้วเราก็ ทำทำอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟเราก็ดู ซึ่งเป็นจานแรกซึ่งเราปรุงเองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมองแล้วว่าชอบอาหารไทยมากที่สุดแหละเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยมีรสละมีรสรสชาติซึ่งบอกได้เลยว่าหลากหลายมาก ครับเวลาเราทำงานจนนั้นก็ทำงานเป็นเป็นเป็นอาชีพแล้วล่ะถือว่าเป็นเป็นเชฟซึ่งเต็มตัวแล้วเป็นอาชีพแล้วก็แต่เวลาทำงานไปเราก็เรียนรู้ไปช่วงวันหยุดเราก็ไปเรียนรู้คุยซินอย่างอื่นบ้างนะครับแล้วก็ศึกษาค้นคว้าแล้วก็มีการทดลอง เติมมะนาวให้นิดนึงนะครับเผื่อไม่เปรี้ยวนะฮะก็เรียบร้อยแล้วครับ